สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับซึ่งเป็นการอ่านดวงเฉพาะของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับเป็นดวงในครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้นะครับตั้งแต่วันที่1ถึง15 กันยายนนะครับเกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวนะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้น ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับในการดำเนินชีวิต ก็ คิดในแง่พลังบวกๆเอาไว้นะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมาก็ ขอให้นำมาซึ่งความสำเร็จนำมาซึ่งความ มั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงนะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็ชาวราศีกรกฎตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอพลังดีๆนะครับ มาดูในเรื่องของการงานนะครับว่าครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้ชาว ขออภัยครับชาวราศีกรกฎนะครับ พลังแห่งความสำเร็จนะครับกับการบริหารการจัดการที่จะสร้างความเป็นเสถียรมั่นคงอุดมสมบูรณ์ความที่มั่นคงอยู่แล้วนะครับก็ดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ อย่างมั่นคงอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องนะครับแม้แต่เป็นช่วงที่ท่านต้องการ ในเรื่องของความช่วยเหลือจากผู้หนึ่งผู้ใดก็ตามนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชู ที่ดีนะครับได้หยิบโอกาสยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จที่ปรารถนานะครับที่จะสร้างความสุขอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับการได้รับความเมตตาสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ ในทิศทางที่ดีนะครับแม้นบางเวลาในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่ชาวราศีกรกฎอาจจะมีการเปลี่ยนจุดโฟกัสไปบ้างนะครับที่อาจจะ บางทีก็ไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆที่นอกเหนือจากการงานหน้าที่นะครับแต่ท่านก็ได้รับ ความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในทิศทาง ที่ดีนะครับที่เข้ามาส่งเสริมเกื้อกูลเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับได้รับการเติมเต็ม ให้สู่ความรุ่งเรืองนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็น ทิศทางที่ดีถ้าว่าก่อนหน้านี้นะครับชาวราศีกรกฎอะไรที่ดรอปด้อยลงไปนะครับที่ทำให้ หย่อนยานในเรื่องของประสิทธิภาพคุณภาพอะไรต่างๆหรือทำให้อะไรซบเซาลงไปบ้างนะครับก็จะได้รับการเติมเต็มกับการฟื้นฟูกับการบริหารก็มาเติมเต็ม ด้วยความรุ่งเรืองได้รับการสนับสนุนชื่อเสียงอะไรความนิยมต่างๆนะครับก็จะกลับมาเติมเต็มให้ท่านสมบูรณ์ที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ด้วยความ มั่นคงอย่างต่อเนื่องด้วยความรุ่งเรืองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในความสำเร็จนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของการที่จะมีงานทำก็จะมีโอกาสนะครับที่ได้รับการเติมเต็มเข้ามาบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับยื่นโอกาสดีๆทางหน้าที่การงานเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสในการสร้าง รายได้รายรับสู่ความรุ่งเรืองต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆในช่วง ครึ่งเดือน แรกของกันยายนนี้นะครับที่ชาวราศีกรกฎจะได้รับความสำเร็จกับการบริหารจัดการที่มีคุณภาพอะไรที่เคยหย่อนยานเคย drop ลงไปก็จะกลับมาเติมเต็มสู่ความสมดุลมั่นคงอย่างต่อเนื่องการได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนอุปถัมภ์ส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้สำเร็จนำมาซึ่งความสุขความสำราญเบิกบานใจนะครับเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ท่านมีความสุขนะครับมีเงินใช้จ่ายด้วยความคล่องตัวและก็มีความสุขกับความสำเร็จเข้ามานะครับก็เรียกว่า อยู่ด้วยความสุขบริบูรณ์พูนสุขนะครับมาดูในเรื่องการเงินนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ การเงินของท่านจะมีความแข็งแรงนะครับกับผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาในการเจรจาใดที่จะได้รับผลประโยชน์ผลกำไรนั้นจะเข้ามาอย่างคล่องตัวนะครับมาสร้างความมั่นคงทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับเงินตราต่างประเทศนะครับก็ได้รับมาเติมเต็ม ดึงดูดเข้ามานะครับการได้รับจากการช่วยเหลือเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่อุปถัมภ์ค้ำชูทางการเงินก็มีโอกาสได้รับนะครับเข้ามา ให้สร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับชาวราศีกรกฎอย่างต่อเนื่องนะครับก็เดือดสตาขึ้นมาเหมือนกันนะครับทางการเงินใครที่ ขาดสมดุลไปบ้างทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับท่านก็จะได้รับการเติมเต็มบางทีก็ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามานะครับมาอุปถัมภ์ค้ำชูส่งเสริมทางการเงินหรืออะไรที่เคยติดขัดในการเจรจานะครับทำให้การเงินไม่ได้รับผลตอบแทนมาก่อนหน้านี้นะครับก็จะทำให้ท่านสู่การลงตัวในทิศทางที่ดีการเจรจาตกลงกันได้ง่ายในการที่จะทำให้ท่านได้รับผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ผลส่วนแบ่งผลกำไรนะครับที่จะมีเข้ามาทั้งเงิน ในประเทศเงินต่างประเทศนะครับที่จะเข้ามาเติมเต็ม โดยความ มั่นคงอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นทางการเงินนะครับก็เป็นทิศทางการเงินที่ดีนะครับในเรื่องการใช้จ่ายในช่วง ครึ่ง เดือนแรกของกันยายนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับท่านอาจจะมีบ้างนะครับในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้การที่จะได้พบปะผู้คนการออกงานสังสรรค์อะไรนะครับไป งานสังคมต่างๆก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลืองานไปบ้างมีการจับจ่ายใช้สอยทางการเงินออกไปแต่ในเรื่องพวกอาการฟุ่มเฟือยอย่างอื่นนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับก็อยู่ใน สภาวะทางการเงินที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ใครที่เคยขาดดุลทางการเงินไปก็จะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนเข้ามาให้เติมเต็มทางการเงินด้วยความมั่นคงด้วยความปลอดภัยนะครับส่วนในเรื่องของการมีโชคมีลาภนั้น ก็ยัง ไม่ค่อยเห็นทิศทางเกี่ยวกับโชคลาภนะครับในการเสี่ยงดวงก็น่าจะมา จากความสำเร็จในเรื่องของการงานมากกว่านะครับการงานจากตำแหน่งหน้าที่ที่บางคนก็จะได้รับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณภาพเห็นประสิทธิภาพของท่านเห็นความสามารถของท่านที่มากมายก็จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนระดับเงินเดือนที่มีมากกว่าเดิมเข้ามาเติมเต็มนะครับก็เงินจะมาจากความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจเสียมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของการเสี่ยงดวง ก็ไพ่ไม่ได้บ่งบอกใน สภาวะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะไปตั้งเป้าหมายในเรื่องของการเสี่ยงดวงสักเท่าไหร่นะครับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคในช่วงครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปลักษณะใดนะครับ คนที่โสดก็ยังตั้งการ์ดตั้งกำแพงเอาไว้พอสมควรนะครับไม่ปล่อยความรักเข้ามาง่ายๆนะครับ บางคนก็อาจจะมีสถานการณ์ เพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก็ได้นะครับอาจจะจบสัมพันธ์มาแล้วก็มาอยู่ในช่วงของการดูแลตัวเองนะครับตั้ง ป้อมตั้งกำแพงเอาไว้ไม่ให้ความรักความสัมพันธ์ก็มาตอกย้ำนะครับ The Tower นะครับก็อาจจะบ่งบอกนะครับบางท่านอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาไม่ว่าคนที่ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่แต่อาจจะเคยมีความรักและเคยมีความผิดหวังเข้ามานะครับแล้วก็รักที่ล้มเหลวไม่สามารถไปต่อได้ก็มาอยู่ในสถานการณ์ความเป็นโสดต่อไปนะครับกับการไม่มีความรักความสัมพันธ์หรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับบางทีก็บางท่านก็จะมีการ เพิ่งเลิกรามาก็ได้ในความรักความสัมพันธ์นะครับที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วน เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับทำให้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์มาอยู่กับความเป็นส่วนตัวของตัวเองนะครับก็เลยมาป้องกัน กายใจของตัวเองให้มีความปลอดภัยนะครับก็ยังอยู่แบบคนโสดที่เพิ่งผิดหวังมานะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของท่านนั้นก็อาจจะมีหลายสถานการณ์นะครับที่มีเข้ามาในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎอาจจะต้องระมัดระวังในความปลอดภัยในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ด้วยนะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนถ้าท่านมีอารมณ์ เข้ามาตอกย้ำมาเติมนะครับก็เหมือนเติมเชื้อให้กับไฟนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะสถานการณ์นั้นอาจจะมีสถานการณ์ของการ แตกแยกเกิดขึ้นได้ด้วยแต่ว่าท่านไม่ ใช้ความใจเย็นๆระมัดระวังด้วยความรัดกุมนะครับเพราะว่าบางทีนั้นสถานการณ์ที่เข้ามาหลากหลายในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้มากระทบกระเทือนในความรักความสัมพันธ์ถ้าไม่ใช้เหตุใช้ผล ไม่ใช้ความสุขุมรอบคอบในการแก้ไขปัญหาด้วยกันนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านอาจจะจบได้ด้วยสำหรับบางคู่นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยถ้าไม่พึงปรารถนาให้มีการแตกแยกแตกร้าวในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ควรที่จะ ตั้งสตินะครับไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามนะครับ ตั้งสติโดยความรอบคอบใช้เหตุใช้ผลนะครับแก้ไขปัญหาร่วมกัน ในทิศทางออกที่ดีที่สุดก็จะทำให้ท่านก็สามารถที่จะจบปัญหาต่างๆได้ด้วยความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับแต่ถ้าท่านไปเติมเชื้อนะครับอะไรเข้ามาในผลกระทบความรักความสัมพันธ์แล้วยิ่งไปเติมเชื้อโดยไม่ใช้เหตุไม่ใช้ผลไม่ใช้ความใจเย็นนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของท่านแตกร้าวได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่ก็ในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็น ชาวราศีกรกฎในครึ่งเดือนแรกของกันยายนนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความรักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นและก็มั่นคงให้มั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ